Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ พบกับการรีวิวน้ำหอมและศิลปะแห่งความหอมภายใต้กลิ่นนั้นนะครับ หากคุณเป็นคนรักน้ำหอมอย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับน้ำหอมจากค่าย Amouage นะครับ นั่นก็คือ Portrayal Man นะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไปลองมานานแล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ลองมาพร้อมกับตัวที่เป็น Reflection Man นั่นเอง ก็ประมาณสัปดาห์ 2 สัปดาห์ก่อนที่จะมีการแบบว่าให้เราอยู่กับบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็กักตัวอยู่กับบ้านกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่ทำงานอยู่กับบ้านนะ ก็คือ work at home นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นวันที่ออกอากาศก็จะเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ก็จะเข้าไปวันที่ประมาณวันที่ 5 แล้วนั่นเองนะครับผมกลิ่นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปลองดูกันก่อนเลยครับ Amouage Portrayal Man นะครับ ออกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในปี 2019 นะครับ เดือนเมษายนนี่เองนะครับ ในรูปแบบของ EDP นะครับ หรือว่า Eau de Parfum นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Perfumer เนี่ยคือคุณ Pierre Negrin นะครับ แรงบันดาลใจนะครับเป็นกลิ่นอายของวัฒนธรรมโบฮีเมียนในปี 1920 อันหรูหรานะครับ วัฒนธรรมโบฮีเมียนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วัฒนธรรมโบฮีเมียนผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าวัฒนธรรมนี้เป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความเป็นผ้านะครับ แล้วก็ความเป็นแบบ เป็นอะไรที่เป็นแมกไม้นะอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะหรูหราแต่กลมกลืนกับธรรมชาติหรือเปล่านะครับ ส่วนขวดนะครับของ Amouage ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษนิดนึงครับ ตัวอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นสีพื้นใช่ไหมครับ ไม่แดงก็เป็นสีแบบเป็นสีๆไปเลยอะครับ แล้วก็จะเป็นสีใสๆใช่ไหมครับ อย่าง Reflection Man ก็จะเป็นสีใสๆออกชานิดๆนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่ออกแบบมาด้วยแรงบันดาลใจแห่ง ไข่มุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลักษณะของสีเนี่ยจะเป็นเลือบเลื่อมเหมือนมุกอะครับ ก็คือว่าเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นมุกเหมือนหอยมุกเหมือนเปลือกหอยด้านในอะครับ ที่ว่าจะมีสีรุ้งๆออกมานะครับเป็นเลื่อมๆนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับก็คือคริสตัลสีน้ำเงินจาก Swarovski นะก็ทำให้เกิดความหรูหราเข้าไปอีกนะครับสำหรับตัว packaging ของตัวนี้นะครับ Portrayal Man นี่นะครับ กลิ่นนะครับ top note นะครับเป็น Violet Leaf นะครับหรือว่าใบของ Violet นั่นเองนะครับแล้วก็ Middle Note นะครับเป็น Vetiver นะครับ Base Note เป็น Shade Oil นะครับ ลักษณะของกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นเขียวนะคือมีความรู้สึกว่าจะเป็นกลิ่นของใบไม้แห้งๆนะครับแล้วก็มีความฟูๆคือจินตนาการครั้งแรกที่สูดดมเข้าไปมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เป็นผ้าขนหนูหรือเป็นผ้าอะไรฟูๆแล้วมีแบบ หรืออาจจะเป็นผ้าแบบห่อยาสมุนไพรอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีความเป็นเขียวๆออกมานะครับมีความฟุ้งกระจายมากเลยทีเดียวให้ความรู้สึกเป็นแบบใบไม้มากๆอ่ะสำหรับกลิ่นแรกนะครับผ่านไปสักพักนะครับจะมีกลิ่นของเวทีเวอร์อ่อนๆแล้วก็มีใบของไวโอเลตบางๆถ้าเกิดใครนะครับเคยดมกลิ่นของไวโอเลตเนี่ยจะรู้นะครับว่าลักษณะของกลิ่นของเขาเนี่ย จะคล้ายๆกับพลาสติกเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีความแบบเหมือนกับอะไรที่เป็นผิวมันๆนะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของไม้ครับคือเป็นของใบไม้ที่มันมีลักษณะของผิวไม้ที่มันๆกลิ่นเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนไวโอเลตเลยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนใบไม้ซะมากกว่านะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นโอโซนนะครับพอผ่านไปสักพักเนี่ยประมาณ เกือบๆชั่วโมงได้เราจะรู้สึกเลยมันจะมีความเป็น ozonic อ่ะคือมันจะเป็นลักษณะของแบบเหมือนเป็นกลิ่นที่อยู่บนยอดเขาแล้วแบบว่ามีต้นไม้เขียวชอุ่มและอากาศกำลังเย็นๆนะแดดโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีแบบกลิ่นแบบเหมือนเป็นกลิ่นโอโซนนะเหมือนบนยอดเขาเลยอะครับพัดเข้ามาในจมูกเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นลักษณะเป็นกลิ่นที่ลักษณะเกือบจะเป็น aquatic แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะคือมันจะ ให้ความรู้สึกสบายนะครับเหมือนอากาศที่สะอาดแล้วก็มีกลิ่นของใบไม้แล้วก็สมุนไพรนะเวทีเวอร์เนี่ยจะเริ่มชัดขึ้นเมื่อประมาณ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นหลักเลยทีเดียวนะครับส่วน cade oil เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความ spicy นิดๆในช่วงแรกอะครับคือจะมีความซ่าๆนิดๆนะกลิ่นเปิดนะคือเปิดมาเขียวแล้วก็มีความซ่าๆนิดๆนะครับแล้วก็จะมีแบบกลิ่นที่เป็นใบไม้นะครับต่อไปก็จะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นเวทีเวอร์นะซึ่งค่อนข้างจะแบบว่าอยู่นานเลยทีเดียวกลิ่นนี้นะครับความรู้สึกที่ได้รับจากกลิ่นนี้มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความเรียบหรูนะครับมีความสงบแล้วก็มีความสดชื่นในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะบุคลิกภาพนะครับของ Portrayal Man ผมว่ามันเป็นลักษณะของหนุ่มที่แบบ มีความสุภาพนะมีความนุ่มลึกแล้วก็เนียบนะครับแต่ว่าไม่จุกจิกนะคือเป็นลักษณะของผู้ชายเรียบร้อยนะครับมีระเบียบแต่ว่าไม่จุกจิกจู้จี้ คือกลิ่นนะไม่ได้มีกลิ่นโน้ตที่เป็นแบบลักษณะเป็นเปรี้ยวหวานอะไรที่มันแบบจะให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นที่มีความแบบ จุกจิกเลยครับเป็นกลิ่นที่ดูแมนมากๆเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสบาย แบบสบายๆเหมือนเป็น อะไรที่เป็นความแบบเขียวๆชอุ่มชอุ่มเหมือนใบยาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนลักษณะของเหมือนห่อยาอะไรประมาณนี้ครับคือลักษณะเป็นแบบนั้นเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าวัฒนธรรมโบฮีเมียนเนี่ยเขาจะเป็น แบบไหนในปี 1920 เนี่ยมันก็นานมาแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่แบบ ต้นๆปลายๆศตวรรษที่ 18อ่ะคือมันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ดูแบบยาวนานเหมือนกันนะครับปีนี้ก็ 2020 เนอะก็ผ่านมาเท่าไหร่ร้อยปีแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่าความหรูหราในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ดูแบบเป็นความอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะฮะแบบนี้นะถึงได้คอนเซ็ปต์แบบนี้มานะครับกลิ่นนะครับกระจายตัวเนี่ย 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นกลิ่นที่มีความหนักแน่นมากก็คือเราจะได้กลิ่นที่เป็นลักษณะของสมุนไพรแล้วก็แบบใบไม้แล้วก็เป็นแบบความ spicy เย็นๆนะนิดหนึ่งนะครับอยู่ในกลิ่นนี้นาน 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับผ่านมาประมาณชั่วโมงที่5เนี่ย ที่6เนี่ยมันจะลักษณะเป็นแป้งๆนิดหนึ่งนะคือมันจะมีความสะอาดแต่มันจะมีลักษณะออกเป็นแป้งๆนิดหนึ่งนะครับในชั่วโมงที่5ที่6นะครับแล้วก็ จะมีลักษณะเป็นกลิ่นเหมือนลมแบบลมเย็นๆน่ะที่ว่าเป็นกลิ่นแนวโอโซนเนี่ยมันมีตลอดเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบโล่งจมูกมากเลยนะมันจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบแนวโอโซนเนี่ยซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบให้ความรู้สึกแบบโล่งจมูกแบบสบายมากเลยนะครับจะอยู่ตลอดเลยอ่ะคือตลอดระยะเวลาแบบ 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วกลิ่นก็ติดผิวนานมากคือนานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับคือสามารถแบบใช้ได้เช้าจดเย็นเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับตัวPortrayal Man นี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 นะครับตอนนี้นะครับก็ถ้าเป็นราคาในอีเซตานตอนนี้อยู่ที่ 7,000 ประมาณ 7,700 นะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่ลดราคามาก่อนที่อีเซตานจะปิดการทำการไปนะครับในเดือนสิงหาก็ลองไปหาดูได้นะครับกลิ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 100 ml นะครับที่ขายในประเทศไทยส่วนมันก็จะมีแบบไซส์ที่ available เป็น 50 ml แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่า ตัวราคานี้เป็นเท่าไหร่นะครับใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบกลิ่นนี้หรือว่าเคยทดลองมาแล้วคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วกดแชร์ให้เพื่อนมาดูด้วยกันครับส่วนถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับ
One of these days, someone's gonna love me right. One of these days, someone's gonna love me right. Love me right. Love me right.